จัดคอนเสิร์ตอยู่นี่
ใช่โดนมันเป็นเนี่ยมันไหลแห้งกันนะ แล้วกูไม่จอดถ่ายเอา เราก็ไหลแห้งกัน
เพื่อนละกาจอดมองคนมาแค่หลาย จักเซตมองเลยเซตอยู่มองนั่นแหละ